รถเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะจะรีวิวให้ดูเบาๆ นะครับ Porsche Cayenne S E-Hybrid นะครับ ตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับสีขาว สวยมากเลยนะครับนี่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะ แค่ ฉีดน้ำเฉยๆนะยังไม่ได้สปาอะไรเลย รถที่นี่ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บงานอะไรทั้งนั้นนะครับล้างจอดแล้วขายอย่างเดียว นะครับ รถสวยเดิมนะครับถ้าไม่เดิมไม่ซื้อเลย ดูความสวยนะครับ ความสวยเดิม นะครับ ดูนะครับยังไม่ได้ดูดฝุ่นไม่ได้อะไรเลยนะครับ สวยใสมากนะครับน็อตเดิมทุกอย่าง เครื่องเสียงบอสนะครับ <coughs> ออปชั่นดีนะครับแล้วตัวนี้นะครับ เอ เอส นะครับวารันตีเก้าปีนะครับหายากมากนะครับ ออกห้างแพงมากนะครับแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังแถมให้ นะครับอันนี้ เพิ่ง service ศูนย์มาเลยนะครับ ดูนะครับ โลโก้หัวหมอนมีครบนะครับ เครื่องเสียงบอสนะครับภายในภายในอะไรยังสะอาดนะครับเป็นเบาะ หนัง ตรงกลางเป็น Alcantara นะครับ ดูนี่ครับคราบยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับขนมน้ำหกนะฮะ ให้ดูเลยให้รู้เลยเนี่ยฝุ่นเต็มเลยนะฮะ ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดเลยให้ดูว่า มาเดิมๆก็สวยแล้วนะครับเช็คประวัติศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับประวัติสวยใสทุกอย่างไม่มี ชนอะไรทั้งนั้นนะครับ รถที่นี่สวยเดิมทุกอย่าง นะครับเป็นเบรกปั๊มเขียวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่ง ห้าหมื่น โล ห้าหมื่น กว่าโลนะครับเป็นรถครอบครัว แรง แรงมากนะครับคันนี้สี่ร้อยกว่าม้า นะครับเครื่อง สามพัน สีสวยใส อันนี้ไลฟ์ให้ดูกันเบาๆนะครับ ให้ดูแบบว่าเออสีสันสวยเนี่ยขอบขอบ ติดสติกเกอร์มานะครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับแล้วก็แถมมีเคลือบแก้ว เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยเลยคันนี้ยังมีเคลือบแก้วเหลืออยู่ด้วยนะครับร้านดังด้วย นะครับ ให้ดูกัน ชัดๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะล้างนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปให้ดูใหม่ นะครับเบาะเมม นะครับ อ๋อ ให้ดูเลขตัวถังนะครับ อันนี้เป็นเคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้วเลขตัวถังไปเช็คได้เลยนะครับประวัติสวยมากดูนะครับน็อตไม่ได้ขยับ สวยใสนะครับ